เฮ้ยเสพบรรยากาศเอาละพี่ซีดเบรกเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV และก็มาอยู่กันในเกม Hero Academia Rumble หรือว่า PUBG Academia นะก็มันเป็นเกมHero Academia ที่แบบว่าเพิ่งมาใหม่เลยนะครับว่าเป็น Battle Royale เกมฟรีนะครับนะแต่ว่าในตัวละครมันอาจจะไม่ฟรีนะออไม้ที่กูซื้อมา 3,000 กูไม่อยากจะเชื่อเลยโอเคมาเดี๋ยวก็มาลองเล่นกันดูนะจ๊ะเดี๋ยวเบรกเกตจะเป็นเบรกเกตเป็นอะไรนะกูลืมชื่อมึงแล้วกูแฟนพันทาง
เป็นโทกะเป็นวีฟ
กูไม่จำชื่อตัวผู้หญิงอ่ะส่วนพี่พีเป็นไอตัวตลกแล้วกูเป็นออไม้ไอ้น้องกดเลย
เออ
game mode 3v3 battle ตอนนี้พี่เป็นออไม้ก่อนและต่อไปกูจะเป็นซีเมนต์ <laughs> ลองหลาแหละเจอกูเคลือบปูนเข้าไปอ่ะ
skill ผมเหมือนในการ์ตูนเลย
มันก็เหมือนการ์ตูนทั้งนั้นแหละเบรกเกตคิดว่ามันทำมาจาก Netflix หรือไงวะ
5 minutes later.
โอเคมาพวกเรามันให้ทำการลงแล้วอ่ะนะนี่เลยลงกลางเมืองเลย
ไปเลย
เราต้องใช้ประสบการณ์ PUBG ของเราดิวะ
นี่ไงประสบการณ์ PUBG ลงตรงนี้แหละ
โอ้ยมันกระจาย
โอ้ยเอ้ยเอ้ยแยกกันอยู่ได้อยู่
ดูพวกลงขอบเดี๋ยววะขี้ขลาดเป็นว่าเลย
มันมีคนลงตรงกลางกล่องเลย
ดี โอ้ยรูดของก่อนเลยไอ้น้อง โอ้ยยิงยิงออกมายิง
เฮ้ย กู warp ได้แบบในการ์ตูนเลยอ่ะ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
เปิด warp เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยมึงดูกูดิเจ๊
เฮ้ย เฮ้ย
อย่าลืมรูดของกันนะไม่งั้นเราจะไม่มีของไปสู้เขา
เฮ้ยหรือว่านี่จะมาแทน PUBG พวกกูนะ
เล่นตลอดไปเลยอ่ะ
เล่นตลอดไปอ่ะไม่เล่นแล้ว PUBG เฮีย กูช่วย level up รัวๆเลยเฮียไอพีดู กูอยู่ที่นี่แล้วไอ้เฮีย แซงเลย <laughs> ยิงเลยเฮ้ยเอาไม้ต่อยเป็นไฟ มีในเรื่องด้วยไอ้หมัดพันนี้
ไอ้กล่องทองตรงนู้นไปเป็นเพื่อนหน่อย
มาดิ
ไปเอากล่องต้องไปเอากล่อง
เฮียกูเองกล่องทอง
ไอ้เฮียผมกู
วาตาชิวาเคชตาไอตอนนี้กูมี skill ของดาร์บี้
ไอ้นี่โทกะเอาเก็บไปโทกะเลเวล2
เฮ้ย
ไปมาแล้วมาแล้วมีเสียงคนน่ะยุงกล่องเริ่มเปิดเสร็จแล้ว
เฮีย
ไอ้มันอยู่ตรงกล่องเลยอ่ะ
ความมีคอมมีคอมมีคอมมีรัวๆ
มันอยู่ไหนแล้ววะ
แต่ยุงกล่อง
เฮ้ย อยู่ในแต่ State of Smash เจียวโดดกลับเลยเอาไว้กู
กันให้กูกันให้
ไม่มีคนบินมาพายุหมุน
ไปดูดเลือดเลยทั้งนั้นอ่ะ
เฮ้ยเอาไม้ไปแล้วพวกมึงด้านหลัง
เฮ้ยกูก็จะตายแล้วอ่ะ
ชุบชีวิตเอาไหม ไม่เห็นไอ้
ไปละ
โอ้ยโถกากันรวมไปแล้วโดนบาคุโกระเบิดใส่
ไอ้บากูโกนี่กูเป็นอาจารย์มึงนะ
จะชุบยังไงวะ
ช่วยด้วยพี่
พี่
มาแล้วมาแล้ว
มัน
มันซ้ำแล้ว
มา
ไอ้ของเต็มเลยไอ้พี่ท่าทางกระจอกเป็นบ้านเลยนี่เอ๊ะ
ไม่เติม
ก็ การเลย
excellent
นี่เราตายด้วย AP ช็อตโต้3คนรวดเลย โอ้ย
เหี้ย
เอาจริงแล้วไอ้เหี้ยได้ดูนี่ skill ปูนมีอะไรบ้างวะสร้างบ้านเหรอ <laughs> เฮ้ยปูนโคตรเก่งเลยหรือเปล่าไม่รู้สร้างแบบได้ด้วยเออออกมาแล้วไอ้เหี้ย Fortnite confirm เฮ้ย
ตัวกูโคตรเก่งเลยอ่ะไม่อยากคุย
ไม่ใช่ว่ามึงเป็นพระเอกอะตัวมึงอะ
แต่ถ้าเกิดมันตีได้อาจจะเก่งนะเอ้ย
All for one ตัวกูอ่ะ
เฮ้ยเจอ
เฮ้ย
มีคนอยู่
เฮ้
เราบุกกันเลยไหม
ใกล้เลย
ยเอาเลยดิเปิดเลย
เฮ้ยมันทีมดูดิมีหัวหน้าห้องมีแบบมาครบเลยอ่ะเฮ้ยรอเลยเนี่ยเกิดมาเจอเลย
ไปแล้วนะเนี่ยอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ลงไป ไปแล้วนี่ไงข้างหน้าเลย
เฮ้ยกลางปูน <laughs> เจียเฮ้ย กันปูน เฮ้ยเฮียกันปูน
เฮียวิ่งไล่เลย
กันปูนกันปูน กันปูน <laughs> กันกันเอง <laughs> เฮียกันปูนกันปูนในร้องเลยเฮียได้กูไอ้สัตว์ไอ้กระจอก
กูไล่อยู่กูไล่อยู่
กันปูน
โดนกูโดนกูโดนกู
กันปูน
เฮีย
โอ้ยช่วยด้วยผมอยู่ไกลมาก
ไอ้ยมันล่วงแล้วมันล่วงแล้ว
ไอ้ พี่กูขอ
นี่จับเลย
เฮ้ยโอ้โหรุดเลยเฮีย
เราไปชุบไปเกตเราก็ได้นะ
ช่วยเขาชุบผมก็ได้มันซ้ำผมอยู่
สร้างปูน <laughs> ตายเลย
แม่งมันมาบังกูทำไมวะ
หรือว่านี่จะไม่ใช่เกมของเรานะ
ทำไมเรากระจอกอย่างวะ
ไอ้เหี้ยแล้ว skill กูกันปูนฆ่าเพื่อนไอ้เหี้ย
เออมันบังกูหมดเลยมันยิงกูบังกูหมดเลย
เฮ้ยฮีโร่กระจอกจริงเจี๊ยสมแล้วที่เอาไปสร้างบ้านอย่างเดียวเฮ้ย
ยังดี
นี่ไงมาแล้วเลซิโอโปรบัสไอ้นางความเร็ว ไม่รู้แหละทำอะไรได้ที่ แต่เอาแล้วล่ะ
ไอ้กูเป็นเดกุดีกว่าง่ายกูว่าได้ผลแน่ๆเลยอ่ะ
มาดิไปเกตเอาอูลาลากะมาอยู่ห้องเดียวกัน
อยู่ห้องเดียวกันเป็นคนห้องเดียวกันหมดเลย
เฮ้ยเฮ้มาแล้วว่ะ
เดี๋ยวผมจะแตะตัวพี่เองแล้วพี่ก็จะเบนมา
เออว่ะแล้วกูก็จะแบบไปอุ้มไอพีกลับมาไง
จะไปรู้กูจะเหี้ยอะไร
กลับมาเถอะไม่โดนระยะเฮียบุบ้าเกมมึงอ่ะ กูบ้าการ์ตูน <laughs> มันไม่ยอมเล่นแบบ combo เลยพวกมันกดคลิกซ้ายอย่างเดียวอ่ะ
แต่เมื่อกี้เล่นตัว damage ยังตายเลยนะเหมือนไม่ได้ทำ damage เลย โดนปูนบังหมดเลยอะ
ไม่พร้อมแล้ว
ปูนบังเดี๋ยวมึงดูกูนะ มึงพยายามดูอีดะพวกนี้ไว้มึงดู all for two พวกนี้ <laughs> Ratio Pro Bot โอ้ย
วิ่งไปแล้วถ้าวิ่งตลกจังเลย
เจี๊ยจ้อยจ้อยเจี๊ยมาดูความเร็วกู โอ้ยชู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 โอ้ยกูว่ามาแล้วนี่มันสายกูชัดๆเลยน้องสายความเร็ว
เฮ้ยไปจุดนี้ไหมจุดกองใหญ่เลยไหม
เกาะกล่องเลยไหม
โอ้ยกูว่าต้องได้บวกแล้วแหละตรงนี้
กล่องใหญ่ไปเลย
เล่นน้อยคอยนานอีกแล้ว
ไอ้ดีครับพวกเรา
ฮะไม่น่าใช่นะ
เฮ้ย
อ๋อยังเวลายังไม่หมดเลยไม่เห็นตีอื่น
เวลาเหลือศูนย์แล้วเนี่ย
เหลือศูนย์แล้วแต่ทำไมเราไม่เห็นคนตีอื่นมีแค่พวกเราอ๋อ
โอ้ย
สองตี
ไอ้โบมึงลงห่างกับพวกกูมากเลย
เราต้องวิ่งไปหาพี่บุ๋ม
ไม่เป็นไรพวกมึงเดี๋ยวกูวิ่ง
เรา
ไป
ไปหา
วิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้ยเชี่ยแม่งมันเป็นภูเขา
อยู่นี่เราจะตายกันหมดพี่
มันเป็นภูเขาไอ้เหี้ย
วิ่งวิ่ง
เราอยู่อย่างนี้เราตายกันหมด
ลงมาเร็วลงมา
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
เดี๋ยวกูเปิดกล่องอยู่กูเปิดกล่องอยู่
ลุด
กูยิง support ได้กู support ได้
ขอรู้เกิดขอรู้ก่อนเนี่ยตรงกลางเนี่ยตรงกลางเนี่ยมีของเยอะ
กูยัดแต่ปืนอย่างเดียวนะกูยิงแม่งอย่างเดียวเลย PUBG
เออ เด็กกูยิง
กู PUBG นี่อะไรของเด็กกูเหรอขอหน่อย
อุ้ย ของกู
เอ้าเฮีย ของเด็กกู ของเด็กกู
ของเดบูมเฮ้ยรู้สึกว่าเราไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะ
เออได้อยู่
มันลงตรงที่เยอะๆแต่ว่าพวกมันตีกันเองอ่ะ
นี่ตรงนี้หน้ากูหน้ากูหน้ากู
คนใช่ไหม
เฮียเนี่ยก่อแตกก่อแตก
เฮ้ยกูเป็นต้องช่วยเหลือประชาชน
ตรงละ มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว ไอ้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มาช่วยตรงนี้ด้วยนะ
กูช่วยประชาชนก่อนกูเป็นฮีโร่ไอ้เหี้ย
หมดพี่บุ๊คพี่พีกำลัง
ไม่ได้
ก่อแตกก่อแตกก่อแตก
ยิง
กูจะมาละ
แต่มือ
เลซิโอโปรบัส เตี้ยเตี้ย
กูต้องหนีกูต้องหนีเอากูล้มไปแล้ว
โซโลกีอยู่ข้างหลังโซโลกีอยู่
เฮ้ยกูเอาไว้ฮิตกูเอาไว้ฮิต
ไม่ ช่วยด้วย
พี่
ปุ้ม
ขึ้นมา
หนีเลยอ่ะ ไอ้ปุ้มไปเลยกูเร็วกว่ามึง ไปเก็ตเดี๋ยวมาไปเก็ตมันหลายตี้มันหลายตี้
เฮ้ยมีคนข้างหน้ามีคนข้างหน้าเฮียเฮีย
เฮ้ย
เฮียเฮีย ฮึบ ไง
โอเค
ถ้ามึงอยู่เฉยๆนานๆมันจะชุบเองเว้ย
โอเคโอเคกูปั๊มยาอยู่
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยผมโดน
เกตถอยมาเกตถอยมา
เฮ้ยมีคนอยู่แถวนี้วะ
ไอ้ใครมันฮิวออร่าวะเนี่ย
ผมฮิวฮอล่าผม
เชี่ย
เฮ้ย
เชี่ย
5 minutes later.
เฮ้ยตัวใหญ่ใครอะ
เชี่ยลุมเลย
เลดี้ยิงมันยิงได้นะตัวใหญ่
ไม่ไง เชี่ยอุ้ย
มันใหญ่ยิงได้นะ
เฮียอีดายังเก่งพวกมึง
เอาเลยบูมฆ่ามันกู support อยู่
เฮียเขี่ยเลยกูเขี่ยเลย ไอ้เด็กกูด้านหลังระวังนะ
โอ้ยเฮ้ยปูน
ไปยกผมยกไปกูผมยกเด็กกู กระทืบ
สมน้ำหน้าเฮีย
เฮ้ยไอ้ปูนมันเก่งว่ะ
หมุนเลย
เชี่ย
กันนัดเลย
ว้าว
ไอ้เด็กกูล้มคามัน
เด็กกูกระจอกไอ้เฮีย อุ้ยก่อหายเลยเฮียกินก่อกันไอ้วิ่งหนี
โดนฟอสโดนฟอสช่วยด้วย
เฮ้ยกูจะตายกูจะตายกูจะตาย โอ้ พวกมึงอีด่าพวกนี้ พี่ฮีโร่
อยู่ปั๊มยาอยู่
โทโนโลกินี่กู โอ้ยคอลเลกชัน
ไปเก็บชุบได้ปะ
ซูเปอร์ฮีโร่กูกระจายแล้วไอ้น้อง
ศพไปบูมของเต็มเลยคอลเลกชัน
<laughs> ขอได้จะซูเปอร์ฮีโร่กูเฮีย
เฮ้ยชุบไปแล้วชุบไปแล้วชุบไปแล้วชุบก่อนชุบก่อน
ชุบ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 
เฮ้ยชุบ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 มาชุบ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 มา
ไปขึ้นมาพี่ ขึ้นมาขึ้นมา
ได้กดตรงพี่ได้กดตรงพี่
กัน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 
กันกันไว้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 
แต่ผมแตะตัวพี่บูมพี่บูมตัวเบา
ได้กูจะตายได้กูจะตายตายแล้วตายแล้ว
ไอ้ซ้ำมัน
ซ้ำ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 
ไอ้กูขอเตี้ย
โอ้ยแตกเลย
อุ้ยของ
ไอ้ตัวมันแตกเลย
เฮ้ยคอลเลคชันฮีโร่
ชันฮีโร่เต็มไปหมดเลย
กิน
เอ้ยปั๊ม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 เกาะปั๊มเกาะ
ปั๊มเกาะปั๊มอะไรกัน
5 minutes later.
ไอ้เหี้ยนี่จะตายแล้วอ่ะพี่
ธรรมราชจะตายธรรมราชจะตาย โอ้โหยี่โดนฟอส
นี่ไงเชี่ยคอมโบเลย
สวย ตายแล้ว
ไปไหนแล้ววะ ตายได้ยัง
ตายตายตายซ้ำซ้ำ
เชี่ย
เคลียร์เด็กกูอยู่หลังกู ซ้ำมันซ้ำมันซ้ำมัน
เลซิโอโปรเบิร์สไปไหนละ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 เฮียแอบกินยาก่อน
กูเกือบตายเฮีย
แอบกินยาก่อนแอบกินยาก่อน
กูปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนใจเย็นใจเย็นค่อยๆเล่น
ไอ้ผมฆ่าโตโดโรกิ
โอเคสวยสวย
มันมีคอลเลคชันฮีโร่ป่ะ
มีแตกแตกแล้วเอาเลยพี่เก็บ
เฮีย
ไอ้มีตัวยาล้มแล้วตรงนี้
มิโดริยาเฮียมึงเจอเพื่อนมึงแน่มึงมานี่มา มึงมาให้กู
โอ้ย
มึงมาให้กูยูเมย์ นี่อัพยูเอ็กซ์ไซทืบเลยเฮียกูฮีโร่ไอ้สัตว์
ปูน
เฮ้ยวง
วง มีเข้ามาก่อน
เราแกชนะอะไรพวกมึง
วง
ไอ้ผมแตะตัวพี่บูมตัวเบา
กูตัวเบา
ผมจับได้นะผมมีท่าจับ
เหลือปูนไอ้พี่ยิงหัวร้อนยิงหัวมันเจ็บมันเจ็บอยู่
นี่มันอยู่นี่โทโรกิอยู่นี่
พี่มาลุกกับไปเก็ต
ไอ้มันโดนจับตรงนั้นน่ะ สองตัวเลย
มึงไปไหนไอ้สัตว์ นี่ไง เชี่ย
วงมันอยู่นอกวง
กูได้มันออกไปนอกวงแล้ว มันไปอยู่ด้านหลังกูตามกูมาตามกูมา นี่ไง
กูไล่อยู่บุมกูไล่อยู่
เลซิโอโปเบิร์ส
ไอ้ปุมอยู่กับ ตัว
โอเคกูหนีให้แข็งเออ
กูโดนทีบโดนกูโดนทีบโดน
โอ้ยแข็งรัวๆเลยสัตว์
อยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันดาวมันดาวบุมมันดาว
มัน สมน้ำหน้าเชี่ย
ไอ้ซ้ำมันซ้ำ
มัน
ซ้ำมันซ้ำมันกดวีซ้ำมันเลย
กูให้กูเถอะ
กู
ไอ้ฮีโร่นะพี่มึงเป็นฮีโร่นะ
ซ้ำตบเลย มันสู้อยู่งั้นน่ะ
วิ่งขึ้นเลย
ไอ้มันจะปูน
เฮ้ยไอ้เหี้ยปูนมึง
ไปเลยพี่
เชี่ยกระจอก
ไอ้กล่องมันแตกแล้วตัวปูนอะ
เชี่ย
เอารถฟาดเลยไม่
เฮ้ยไปเก็ตโอ้ย
ทีมสุดท้ายทีมสุดท้าย
ทีมสุดท้ายทีมสุดท้าย
ข้างล่าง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 เปลี่ยนอยู่ข้างล่างเปลี่ยนมันอยู่ข้างล่างอะเมื่อกี้
ไปลง
วงมาแล้ววงมาแล้ว
อยู่แถวนี้แหละ
เมื่อกี้กูเห็นมันโดดอยู่อะ
เฮ้ยด้านหลังมันมีคนยิงกูมีคนยิงกู ระวังระวังข้างหลังเข้าข้างหลังเข้า
เห็นแล้วนี่
อีกบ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 
ยงผม
เหี้ยโดนกูยิงโดนกูยิง
เอ้ยผมเห็นแล้ว
อ๋อมันอยู่ข้างบนนี่
อ๋อมันไต่ต้นไม้เรื่อยๆ
เจี๊ย
ไปเอา
โดนออกนอกวงเลยมึง
ไปกิน ซ้ำเลย
มานี่มึงมานี่มึงมานี่อีสัตว์ มึงจะสู้ความเร็วกูเหรอเจอน้ำเพียอะไรตรงนี้ ออกไปข้างนอกเลย นี่ไง
ยังซ้ำเลยตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยแชมป์
โอ้ย ตีห้องเรียนเราเหอะตี
ลงแรงเลยลงแรงโชว์น้องๆไอ้เหี้ย
เจี๊ยกูว่าแล้วไอ้พวกโรงเรียนเดียวกันนี่มันเก่งจริง
พวกวิเล่นกระจอกจริงไอ้เหี้ยชิโร่
โอ้ยยิกพีเฮ้ย
อุ้ย
แรงเอ
เจี๊ย
โอ้ยแรงเอ
เจี๊ยกูแม่งโคตร plus ultra เลยเจี๊ย โอเคพิซิตเบรกเกตก็จบกันไปแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็เกม My Hero Academia Battle Royale ของเราก็ปิดยังไงกันบ้างครับโอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพอเล่นเข้ามือแล้วมันจะแบบว่ามันถึงขนาดนี้นี่กูว่าอาจจะไปลบ pubg ทิ้งไม่ต้องเล่นไปแล้วไป <laughs> ลืมไปแล้วละกันวันนี้คือ pubg พวกพี่ไอ้น้องก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับสามารถไปพิมพ์กันได้ใน Steam นะว่าHero Academia Rumble แล้วอย่างมันจะมีอยู่เกมเดียวเป็นเกมฟรีก็ลองโหลดกันมาเล่นกันดูนะรับประกันได้เลยว่าถ้าเกิดว่าชื่นชอบอนิเมะแล้วก็บ้าการ์ตูนแบบพวกเราเนี่ยรับประกันได้เลยว่ามันแน่นอนนะจ๊ะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนครับสำหรับใครที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนต้องขอบคุณขอบใจไปแต่ตะกี้เราจุดนี้ครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วเจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บาย